นี่กับหลวงปู่ขาวเหมือนกันนะ พอไปถึงแล้วช้างมันก็อยู่เอ๊ะทำไงวะมันว่า หลวงปู่มั่นเนี่ยช้างขวางหน้าว่าไงขาวมันว่างั้นนะ ท่านหันหน้ามา ฮะขาวว่างั้นเนี่ยช้างอยู่ข้างหน้าว่าไง เอาพูดกับช้างสิท่านว่านั่นนะ บอกให้พูดกับช้าง อืม ทางนี้ก็เดินออกไปห่างประมาณสักวาหนึ่ง พูดภาษาเชียงใหม่นะ ท่านว่าอ้ายอ้ายว่างั้นนะเอออันนี้พวกน้องสองสามคนนี้ตัวเล็กๆว่า อ้ายนั้นตัวใหญ่ พวกน้องสามคนนี้ กลัว กลัวอ้ายเพราะงั้นขอให้อ้ายหลีกทางให้น้องขึ้นทะไปทางนี้หน่อยนะว่า เขาหันหน้ากึกกักมาเลยยืน ยืนมองมาเลย ทีแรกเขาสงสัยนี่ท่านอาจารย์ขาวกับท่านอาจารย์มหาทองสุขเล่าตรงกันเลยนะเพราะไปด้วยกันสามองค์หลวงปู่มั่น อาจารย์มหาทองสุข แล้วหลวงปู่ขาวไปด้วยกันมันไม่มีทางไปมันทางนี้ขึ้นซอกเขาเท่านั้น แล้วช้างก็อยู่ที่ปากทางด้วย พอ ยืนพูดแล้วเขาหันหน้าปุ๊บวับมาดูท่านนี่ก็พูดซ้ำอีก บอกว่าอ้ายพวกน้องกลัวอ้ายนะว่า อ้ายตัวใหญ่แล้วขอหลีกทางให้ให้น้องหน่อยน้องจะไปทางนี้ว่างั้นนะพอเขาฟังแล้วเขารู้เรื่องกับช้างนี่ คนเลี้ยงมาสักกี่ปี รู้ภาษาคนได้ดีพอพูดครั้งที่สองนี่เขาปุ๊บปั๊บ หลีกเข้าไปนั่นเลยนะ พอหลีกเข้าไปแล้วเนี่ยกอไผ่อยู่เนี่ยเขาเขาเอาเอางานี่แทงเข้าไปในกอไผ่เลย เอาก้นออกมาทาง คือมันไม่มีทางไปเหมือนกันเขาก็ดีเขาก็เลยหันหน้าเข้าไปนี้เอางวงเอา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 งวงอันนี้เข้ามาแล้วเอางานี่แทงเข้าไปในกอไผ่หันหลังให้ ส่วนหลวงปู่มั่นมาเออที่นี่เขาเขาลงใจแล้วนั่น เอาเราไปได้แล้วฮะ ที่นี่เขาลงใจแล้วนะ ก็เดินไปนั่นแหละ ไปก้นช้างนั้นนะ เขาก็เอาหัวสอดเอาเอาเอางานี่ แทงเข้าไปเลยนิ่งเลยนะ ที่นี่ที่จะเห็นเขาชัดเจนก็คืออาจารย์มหาทองสุข อ่าอ่า หลวง หลวงอ่าหลวงคืออาจารย์ขาวอาจารย์ขาวนี่นะหลวงปู่ขาวนี่ให้ให้หลวงปู่มั่นอยู่ตรงกลางแต่ท่านไม่ว่าอะไรเลยหลวงปู่มั่น หลวงปู่ขาวนี่ไปข้างหน้า อาจารย์มหาทองสุขนี่อยู่ข้างหลังสามคน พอไปถึงแล้วก็ พอผ่านไปองค์ที่หนึ่งผ่านไป องค์ที่สองผ่านไป องค์ที่สามคืออาจารย์มหาทองสุขนี่ อันนี้ขอกดเนี่ย มันไปเกี่ยวเอา แขนงไม้ไผ่ ดึงยังไงก็ไม่ขาด อยู่ก้นช้างอ่ะนะ ดึงยังไงมันก็ไม่ขาดก็เลยหันหน้ากลับมามาปลดขอแล้วตาชำเลืองมองไปดูตาเขาใสแจ๋วเขานิ่งว่างั้นนะ ถึงได้เห็นตาเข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 างาแทงเข้าไปแล้วเขานิ่ง ทีนี้เวลาเราปลดอันนี้ปลดขอนี่แล้วชำเลืองไปดูเขาตาเขาใสแจ๋วว่าพอปลดแล้วก็ไปเลย พอไปถึงปากทางขึ้นแล้วท่านอาจารย์ขาวก็หันหน้ามาอ้ายเอ้ยอ้ายว่าท่านนี่พวกน้องทั้งสามผ่านมาแล้วละอ้ายหากินได้แล้วนะว่าพอว่างานเสียงปึงปังเลยหากิน <laughs> ห่าน อย่างนั้นล่ะ ครูบาอาจารย์แต่ละองค์